กลับแล้วนะครับโอเคไหม
พี่ดำได้หรือเปล่าพี่ดับ
ไม่
กลับแล้วนะ
ได้เดี๋ยวจัดการ หลับแล้วเดี๋ยวน้องก็หลับ
โอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องบินนี้อย่าลืมนะต้องพาเขาไปดูเครื่องบิน
โอเคครับโอเค
สวัสดีย่า
สวัสดีก่อนครับ
ปูมากอดหน่อยปูสวัสดีจ้าลูกปูมากอดหน่อยเดี๋ยวไปดูเครื่องบินลูก นะ ไม่ได้นะลูกนะ
รักน้องนะ
เดี๋ยวมาใหม่ลูกเดี๋ยวมานอนกันใหม่
อย่าไปนานาทางโน้นมา
เดี๋ยวไปนอนกันใหม่
เดี๋ยวมา กอดหน่อย
นี่ ทั้งสองคนเลย
รักน้องนะ
นะเดี๋ยวย่ากลับย่ามา
เดี๋ยววันที่5เดี๋ยวปู่ไปนะครับ
นะโอเค
โอเค
โอเคเดี๋ยวเจอกัน เจอกันเจอกันบ๊ายบาย
ใช่ไหมลูก
ไม่อยากดู
อยากดูเครื่องบินเหรอ เคยไปเฮลิคอปเตอร์นะโอเคเราไปดูกันพิพิธภัณฑ์นะครับเขาค้อ
แม่จัดข้างหลังเองแล้วกันนะเจนดันไปแล้วประมาณนั้นแหละ
นั่นแหละ ใกล้ๆ
เอาไปดูใกล้ๆสิเนี่ยปืนใหญ่
อันนี้คือ
ลูกกระสุนลูกกระสุนไง
ตอบ
กระสอบเขาไว้กั้นไงเขาเรียกว่าบังเกอร์กระสอบ
อ๋อ นี่ดู อันนี้ของจริงนะเขาไม่ทำ แล้วท่านเขายิงที่ไหนอะ
เมื่อก่อนเขามีผู้ก่อการร้ายอยู่ที่นี่ครับลูก
อะไรนะ
เมื่อก่อนเขามีเขาเรียกว่าไงนะผู้ก่อการร้าย
ผู้ก่อการร้ายคือ
คนที่คิดต่างกับเราไง
คนที่
คนที่คิดต่างกับคนส่วนใหญ่ของประเทศ อะไรก็ตามที่คิดต่างจากคนส่วนใหญ่ก็เรียกผู้ก่อการร้ายหมดอะ
อ๋อ
เห็นปะเขามีห้องหลบด้วยเห็นไหม
อ๋อเป็นห้อง
ปืนยิงปึ้งปึ้งแล้วก็หลบอยู่ในนี้ไงป้องกัน
นั่นตาถามว่าไงนะ
เลขพวกนั้นคืออะไร
เลขพวกนี้เหรอคืออะไร เวลา คืองี้เขาเรียกว่า
พายุมือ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 
เวลาที่เขากำหนดทิศไงบอกว่าศัตรูอยู่ทิศไหน เขาจะวิทยุมาข้างบนใช่ไหมแล้วบอกว่าอยู่ที่5,200เขาจะเบี่ยงปืนไปที่5,200เห็นไหม
ไปดูกันเข้าไปดูได้ไหม
ข้างใน ข้างในไหนคะ ข้างในไหนพายุ
น่าจะได้นะไปดูกัน
ข้างในอันตรงนู้น
ป่าป่าป่า
โอ้มีเครื่องบินอีก
ไปดูอันไหนครับปืนใหญ่โอเค
อ่ะพี่ดานำเลยลูก
ไหม อีกนิดนึง โอเคพอ ยุถีบหน้ามือ อย่างนั้นแหละ
โอ้ย
เอาแรงกว่านี้ไหม
มาลงมาได้แล้ว ระวังนะ
ดีทำไมเขาต้องทำเป็นแบบสูงๆอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวศัตรูเขามาก่อนอ่ะ
ใช่เขาป้องกันเด็กขึ้นไง
เราไปถ่ายรูปกับกุหลาบ ดมทำท่าดม ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
<laughs>
ไปไหนต่อ
ไปห้อง
ห้องพัก
เดินไปเลยเดินไปเลยพี่ชายให้เดินไปเลยเดินไปเลยพี่ชายให้
ทำไมอ่ะ นี่ ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
อ่ะนี่นะ one two three
มองแต่ดี
one two three
อี
ดาก็ไม่น่าวางตุ๊กตานะลูก
ทำไมอ่ะ
อ่ะเสร็จแล้วไป
ยังเอาจูงมือพายุ
ปล่อยมันเถอะ
ก็คือของตัว
ลงเขานั่งนั่งนั่งจะอ้วก
โอ้นั่น
เรียกชนะแล้วไม่
เห็นกังหันเยอะเลยดูดิ
ดูดิ อ่า
คนไหนคือพายุ คนไหน
สี อะไร
คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
น่ารักมาก
น่ารักมากเหรอ
ใช่น่ารัก ข้ามมันเดินไง
เฮ้ย คาวบอยเหรอพี่คาวบอย
ใช่
คาวบอยโยคาวบอยโย <laughs> ลงไปได้ครับแต่ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย ลงไปสิ
ตกน้ำเลย ตกน้ำ
อ่ะถ้างั้น
ไม่เยอะวงเวียนเข้าวงเวียนก่อน
ดาไปแล้ว ไปกลับกันแล้วนะ ไปเดินทางกลับแล้วนะครับ
อ่ะบ๊ายบายนี่
กรุงเทพนะบ๊ายบาย
นี่ดีดู
บายเขาคอบ๊ายบาย
บ๊ายบายเขาค้อบ๊ายบายเขาค้อ ถึงบ้านแล้ว5 ชั่วโมง จบทริปแล้ว 920 กิโลเมตร ถึงบ้าน